แล้วเราก็ค่อยสังเกตตัวเองเอา ให้เห็นนะ ว่าเพราะมีเหตุถึงมีผล เราทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้ทำเหตุอย่างนั้นมีผลอย่างนั้นเราสังเกตที่ตัวเอง แล้วต่อไปเราจะเชื่อกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง อย่างเวลาเราโกรธใครสักคนหนึ่งขึ้นมา ตรงที่เราโกรธเนี่ยเป็นมโนกรรม เราโกรธมาถามว่ามีผลไหม ใจเราโกรธใจเราเป็นอกุศล ทำกรรมคือมโนกรรมนะ มันมีผลนะ ใจที่โกรธนะไม่มีความสุขในขณะนั้นทันทีเลยนะ เนี่ยผลมันเกิดในทันทีเลยไม่มีช่องว่างเลยนะ งั้นทันทีที่จิตของเราทำมโนกรรมฝ่ายชั่วจิตเราโกรธขึ้นมานะ คิดไปเรื่อง คิดร้ายกับคนอื่นอะไรเนี้ย จิตใจในขณะนั้นได้รับอกุศลทันทีนะ คือจิตใจไม่มีความสุข นะ เนี่ยถ้าเราหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหนะเมื่อก่อนเนี้ย จิตมันจะหงุดหงิดง่ายแล้วเราสังเกตนะเฮ้ยโมโหทีไรหงุดหงิดทีไรนะ คนแรกที่ทุกข์คือตัวเราเองนะ